ดิฉันนางสาวลภากรทองอ่านนะคะรหัส 5308500 นะคะ วันนี้จะมาแนะนำร้านโดนัทคริสปี้ครีมต้นกำเนิดที่อเมริกานะคะ ปัจจุบันมีขายทั่วโลกแล้วก็ตอนนี้มีจำหน่ายที่พารากอนอยู่ชั้น G นะคะ เป็นโดนัทที่อร่อยที่สุดในโลก บรรยากาศ ภายในร้านตกแต่งดีแล้วก็ถ้าจะไปก็เวลาไว้2-3 ชั่วโมงเพราะว่าคิวยาวมากนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ชิ้นละ 35 บาทถึง 40 บาทขึ้นไป วันนี้จะมาขอแนะนำ3เมนูที่ฉันชื่นชอบคือ 1 เวอร์ชันวาเลนไทน์ค่ะ แล้วก็ 2 เวอร์ชันสไปเดอร์แมน 3 เวอร์ชัน coffee ค่ะ ซึ่งมีเม็ดกาแฟ อยู่ตรงรอบๆตัวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกระดาษรองซับมันซึ่งมีภาษาเกาหลี ค่ะ ในโลกการแข่งขันทางการตลาด ที่สูงขึ้นทำให้ร้านโดนัทคริสปี้ครีมนี้มีการวางแผนเพื่อตอบสนองความพอใจของลูกค้า ซึ่งใช้ส่วนผสมทางการตลาด 4P Product หรือ 1 Product หรือสินค้าที่ผลิต จะเน้นความแปลกใหม่ ดึงดูดใจน่าสนใจ ลูกค้ากลุ่มผู้บริโภคที่มีรายได้สูงเท่านั้นนะคะ แล้วก็ช่างเลือกและมีความต้องการสินค้าที่มีคุณภาพสูงสุด ให้สมกับราคาที่แพงจะเห็นได้ว่าสินค้าชนิดนี้มีความอร่อย นุ่มลิ้นแทบจะละลายในปากหอมหวานพอดี รูปร่างสวยงามตกแต่งดึงดูดใจ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจรวมถึงตัวสินค้าด้วย 2 ไพราคาสินค้าชนิดนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่ 35-40 บาทขึ้นไป ซึ่งถือว่าเป็นราคาค่อนข้างสูง จะเน้นกลุ่มผู้บริโภคช่างเลือกเป็นสินค้าที่ราคาถึงจะสูง แต่ว่าคุณภาพวัตถุดิบที่ใช้ล้วนต่างมีคุณภาพสะอาด เลือกสรรแต่ของดีๆมาผลิต 3 เพจการจัดจำหน่าย สินค้าชนิดนี้มีจำหน่ายที่ห้างพารากอนที่เดียวเท่านั้น ซึ่งอยู่ในย่านธุรกิจ ส่วนมากกลุ่มผู้บริโภคที่มีรายได้สูงเท่านั้นที่มักจะมาใช้บริการ ที่ห้างนี้สินค้าชนิดนี้จะมีการติดต่อลูกค้าผ่านอินเทอร์เน็ตโบรชัวร์สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ภายในร้านตกแต่งดึงดูดใจน่าสนใจ เวลาจะไปซื้อก็ต้องรอคิว 2-3 ชั่วโมงต่อคิวยาวมากค่ะ 4 โปรโมชั่นสินค้าชนิดนี้สื่อสารโดยใช้สื่ออินเทอร์เน็ตโปสเตอร์โบรชัวร์นิตยสารที่สามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้ จะเห็นได้ว่าโดนัทคริสปี้ครีมนี้ จะเน้นกลุ่มผู้บริโภคที่นิยมบริโภค ของที่มีคุณภาพสูงสุดช่างเลือกที่จะบริโภคกลุ่มลูกค้าที่บริโภคต้องมีรายได้สูงพอสมควรและทันสมัยด้วยขอบคุณค่ะ